ไม่ได้สมัคร Game Pass ถ้าสมัคร Game Pass ก็ว่าจะเล่นในเกมนั่นแหละ แต่ทำไมดูคนอื่นเล่นแล้วมันง่วงวะไอเกมเนี้ยเห็นคนอื่นเล่นเพียบเลยนะ อยากเล่น ARK จังทำไมช่วงนี้อยากเล่นแต่เกมที่มันสร้างบ้านสร้างบ้านวะ <laughs> ขี้เกียจเล่นเกมที่มันจริงจังอะอยากจะชิลๆบ้าง เกมผีก็พักบ้าง มีอะไรบ้าง Game Pass ไม่ได้สมัครเลยนารากะ pass ดียอดนิยม เกมมันฟรีอยู่แล้วนี่ไม่ต้องเติม pass ฮัลโหลเนี่ยเกมดียอดนิยมกาวเด็ดเกมดีตลอดกาล ขอแค่ชวนพร้อมจะเล่นเสมอเกมนี้ มันมีโหมด Co-op ตีบอสนะอันนี้นะเห็นกายหงิด เอ้ยไม่ใช่กิจไง เห็นได้กิจไงมันไปเปิดดาบดารากะ แล้วก็ทำสีมั้งเอาการันตีสีอะเห็นว่าดาบอันนึงหลายหมื่นเลยนะ มันแพง แล้วมันขายได้ไหมนะ skin มันแจกเยอะอยู่ ไม่ไอ skin เสียตังค์อะที่ว่าต้องสุ่มสุ่มสีจนกว่าจะได้ที่ถูกใจอะมันขายได้หรือเปล่า มันเอาไปขายแบบ store Steam อะไรอย่างงี้ได้ไหมแต่แบบลายสวยๆมันต้องสุ่มเออก็นั่นแหละ มันจะมีลายที่มันแบบออกยากอะไรอย่างงี้ด้วย ไม่ได้ด้วยหรอจบละ จริงๆดาบทองก็สวยแล้วเออจริงแต่จริงๆดาบในเกมนาฬกะแม่งสวยหมดทุกอันเนี่ย rematch อันนี้เนี่ยเอามาเบียวบูล็อกเนียเบียวอินาซึมะดีกว่าเออพูดถึงอินาซึมะเนี่ยอินาซึมะเกมแม่งแพงจัดเลยนะ ดูดิตอนแรกว่าจะซื้อมาเล่น โอ้โห เจอราคา 2 3 2 3 4 3เนี่ยดูดิ แล้วต้องซื้อ Deluxe Edition เนี่ย ถ้าจะแบบปลดล็อกตัวละคร blah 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 ดูดิ2,600เกมเดี๋ยวนี้แพงขึ้นเยอะเลย อุปกรณ์คอมก็แพง ทุกอย่างแพงไปหมด แม่งเอ้ยเมื่อก่อนราคาพัน1,200เดี๋ยวนี้1,500ไม่คือ1,500 1,500เมื่อก่อนก็มีเมื่อก่อนราคาแพงสุด1,500 1,800ถ้าเป็นเพย์ถ้าเป็นเพย์2,000อ่ะ2,000ที่แพงนะ1,800เมื่อก่อนเกม1,890เองทุกเกมเลยพวก59เหรียญอะเกม59เหรียญ60เหรียญอะ1,890ทุกราคาเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็น PlayStation 2,390 2,390 แบบ starter แต่ Steam มันก็ยังดีไง ตอนแรกมันยังรับภาษีแต่ว่าเห็นว่ามีพวกเรื่องกำแพงภาษีมาอีกไม่รู้มันยังไงเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ราคาเกมมันจะขึ้นอยู่กับค่ายด้วยอย่างสไปเดอร์แมนเนี่ยมันก็พันนิดๆใช่ไหมล่ะเนี่ยอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยราคาปกติเนี่ยอันนี้คือราคาปกติเมื่อก่อนเลยเนี่ยในคอนโซลมัน 39 49 5 59 ใน Steam มันเออในคอนโซลประมาณนั้นแหละใน Steam อันนี้คือราคาปกติมากสุดใน Steam เมื่อก่อน1,500แต่ช่วงที่มันภาษีขึ้นเนี่ยอย่างช่วงที่มันภาษีขึ้นอ่ะ EA มันก็ปรับราคาขึ้นนะ เพราะว่ามันเอากำไรแล้วก็หักภาษีเราจ่ายเราสมมติเราจะเติม Battle Pass Apex เมื่อก่อนเติมแค่ 299 รวมภาษีเป็น 320 เดี๋ยวนี้เนี่ยคือ 300 400 เพิ่มเป็น4 500 แล้วอะไรเงี้ยไม่ไหวเนี่ยอย่างเซอร์กิโลอย่างเงี้ยอันนี้คือเซอร์กิโลนี่ถือว่าแพงนะ2,100ราคาเต็มนี่ราคาเนี่ยราคาเนี่ยปกติ อันนี้ของ Bandai เนี่ย17 1,790 อันนี้คือราคาปกติยังโอเคยังถือว่าโอเครับได้ แต่ถ้าอันไหนที่มันเหยียบ 2,000 อย่าง Inazuma Victory เนี่ยไม่ไหวนี่อันนี้ก็ราคาปกติ อันนี้เพิ่งเอามาลงนี่เนี่ยคือไอ้เงินตรงเนี้ยคือ Steam เขาจ่ายส่วนต่างภาษีที่เก็บเพิ่มให้ไว้คือถ้ามันเป็นของ PlayStation แม่งก็ 390ต่างกันกี่ร้อยอ่ะ4 700เกือบพันอ่ะเนี่ยสไปเดอร์แมนภาค2นะเว้ยเกือบพันเนี่ยอย่างเกมในเกมดีค่ายดีเนี่ยของ Bandai เนี่ย Elden Ring ราคาไหนราคานั้น แต่ว่าไม่เล่นนะไอ Elden Ring เนี่ยไปดูคนที่เล่น beta มันแล้วมันไม่ใช่ Elden Ring อ่ะเอ้ยมันก็คือ Elden Ring แต่หมายถึงครับระบบการเล่นมันไม่ใช่ Souls อ่ะไม่ใช่ Souls RPG อ่ะมันเลือกเป็น character ก็เล่นเอาแล้วบังคับ co-op ด้วยไม่ชอบอ่ะถ้าเอาจริงถ้ามันเล่นแล้วมันเล่นคนเดียวได้ก็เล่นก็อาจจะซื้อมาเล่นนะเดี๋ยวถ้ามันบังคับ RPG ก็ไม่เอาอ่ะภาค2ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่มันเป็นเหมือน spin-off มากกว่าครับเป็น spin-off ไม่รู้เขาจะเล่าวันไหนไม่รู้ว่า lore ที่มันแบบขึ้นมามันมีให้เล่นถึงไหนไม่รู้ มันชินเนี่ยเกมเดิม มันเหมือนเอาหลายๆเกมมายำรวมกันเอาโมเดลตัวละครเก่าๆเอาแบบเอามอนเก่าๆมาให้คนตีอะไรเงี้ยก็รอเกมใหม่อะไรเดี๋ยวก็ต้องดูกระแสก่อนถ้าแบบกระแสดีคนเล่นเยอะก็อาจจะไปเล่นเพราะราคาเกมมันก็ไม่ได้แพงน่าเกลียด1,190 บาทก็เล่นได้ลองได้ทำเกมใหม่ดีกว่าระบบเดิมแต่บอสหน้าใหม่หน้าเดิมไม่ว้าวจริงนี่เล่นไป2รอบจบ2รอบทำไมต้องให้กูตีตัวเดิมๆไม่เข้าใจแล้วคือเห็นว่ามันบนพวกมอนนี่มันไอ้นี่เลยนะมอนที่มาจากโซอะไรเงี้ยมันก็เป็นคือมันก็เหมือนเอาตัวละครดีไซน์เดิมแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น pattern บอสก็เดิมๆอะอะไรเงี้ยสู้กับแม่งเบื่อแล้วตั้งกี่รอบ DLC มาก็เจออีกแบบ DLC เอาจริงถามว่า DLC แม่งยากไหมมันก็ยากแต่แม่งสุดท้ายแม่งก็ reuse อะสุดท้ายลาดานเงี้ย last boss ไอ้ลาดานแม่งก็คือลาดานไม่ใช่ตัวใหม่มันคาคาเลเตอร์บอสเอาจริงไม่ควรไปทำโซภาคใหม่เลยแหละถ้าให้ว่าตรงมันมีโซอันนึงนี่มันมีโซอันนึงอะแต่มันมีโซอันนึงที่มันทำมาใหม่อะนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เคยเห็นยังอันเนี้ย ดารากะโซก็เย่แล้ว
I give you my blood.
ไม่ใช่โหมดตีบอส <laughs> ไม่เล่นโว้ยเนี่ยมาจาก FromSoftware เนี่ย อันเกมใหม่นะเว้ยเขาไปซุ่ม co กับ Nintendo Switch ไอ้เหี้ยแล้วคือ แม่ง เผลอๆแม่งทำให้คนที่ไม่มี Nintendo อ่ะแล้วไม่คิดจะมีแม่งก็ต้องซื้อมาเล่นอ่ะเนี่ยดูดิแล้วคือธีมแม่งแบบคล้ายๆ Bloodborne อ่ะดูดิ จอ Nintendo ก็พิมพ์ไปละ ไปซื้อ Nintendo 2 ไป เล่น Nintendo Switch 1 แม่งเล่น 720p 30 เฟรมกูจะรู้อ่ะ ยังมีหุ่นด้วยเห็นปะ ไอ้ยังเห็นแล้วแม่งอยากได้เครื่องเลยเนี่ย เหมือน Castlevania เนี่ยดูดิ นี่คือของใหม่หมดเลย อาจจะย้อมนิดหน่อย แต่ก็ของใหม่ เชี่ย ไอมูฮาฮาเนี่ย ไอกบ เอ้า กดผิด ไอกบ ไอเนี้ยมันโคตรเท่เลยนะ ไอเนี้ย น่าเล่นดูแนวแวมไพร์ยุคกลาง เออ มันแบบ เนี่ยแล้วแม่งลงแค่ Nintendo Switch เหี้ยกูโกรธมาก ไอ้กบตัวนี้กูว่าแม่ง pattern คล้ายๆตัวเดิมๆแน่เลยว่ะ <laughs> ถ้าให้เดานะแบบคล้ายๆแบบพวก Dark Souls พวก Elden Ring ไอ้เหี้ยกบแนวเนี้ย ไอ้มูฮาฮานี่มีให้เห็นทุกภาคไอ้เหี้ย ไอ้ summon ว่ะ
Close your eyes and contemplate now the moon, as befits the soon to depart.
summon ว่ะ summon ว่ะ เจ๊เคมีปืนด้วยเหรอ
I pray
กูเพิ่งรู้
carrier of blood.
เย็ดเค อุ้ย แม่งเอ้ย มันมาปีไหนไม่รู้อ่ะเนี่ย มีทีเล็กด้วยดูดิ ดาบศิลา นี่ดูดิมันยุคกลางเมื่อกี้ก็เป็นแบบโบกี้รถไฟเนี่ย โอ้ยโคตรเท่เลยนะเว้ย
The moon tears will flow for one
เนี่ยเขาไปซุ่มทำเกมเนี้ยแล้วเราไม่ได้เล่นอ่ะ
and one alone.
เฮ้ยอันนี้มันท่าเหมือนไอตัวใน Elden Ring เลย The Dust Blood Nintendo Switch 2 ไม่รู้ว่า Only On หรือเปล่า เฮ้ย มีอักขระเหมือนนี่เลย <laughs> Elden Ring <laughs> อ๋อ ปีหน้าเว้ย ปีหน้าเว้ย เชี่ยก็รอดูก่อน นี่ไงมันเขียน available only on Nintendo Switch 2 กูจะรู้อ่ะ มีเช่าไหม มีเช่าเครื่องไหม ขอเล่นแค่เกมนี้เกมเดียวพอ เช่าเดือนหนึ่ง ขอเอามา stream ด้วย โอ้โห แล้วจอย Nintendo Switch ไอ้เหี้ยเอ้ยกูถามจริง จอย Nintendo Switch มันเล็กอะเชี่ยมันน่าเล่นโคตรเลยนะเว้ย ตอนเห็นครั้งแรกตอนที่มันตัวอย่าง ตอนที่นั่งดูไอ้ Direct ของ Nintendo Switch 2อะเห็นแล้วแบบ นี่แหละเป็นเกมเดียวถ้าว่ากูจะเล่น Nintendo Switch อะกูคงซื้อเกมนี้มาเล่นแล้วก็ทั้งเครื่องมันมาเล่นโปเกมอนอะไรอ่ะอาจจะมี Mario Kart อะไรเงี้ยอาจจะเอามาเล่นหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะเน้นเพราะจะบีทำไมตั้งหลายเครื่องจอ Xbox ได้ตอบดูอ๋ออย่างเงี้ยแจ๋วเนี่ยหัวดีไซน์อันเนี้ยโคตรเท่นะเว้ย เนี่ยถ้าเราได้สู้กับมันมันจะเป็นยังไงวะ แล้วมันมีแบบปืนมีเปินด้วยเฟี้ยวเลยอะ แล้วดูดิไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าผา Elden Ring <laughs> เข้าใจได้ reuse reuse เนี่ยโมเดลใช้รัวๆได้ เนี่ยมีปืนด้วยนะเว้ย มันเหมือน Bloodborne อะ Bloodborne เหี้ยรอ แต่ปีนี้ไฮไลท์ของปีนี้ก็นะ GTA 6 ยังเงียบกริบอยู่เลย ไม่รู้มาวันไหน ไม่รู้จะอยู่คอนโซลนานไหม ลง PC ตอนไหนอะไรเงี้ย ยาวเลย ชอบตรงที่ธีมมันไม่ซ้ำกันนี่แหละ ถ้าธีมไม่ซ้ำไปด้วยลิงก็แบบ มันต้องแบบประมาณเนี้ย แต่ Nintendo ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะสำหรับตัวเอง รู้สึกว่ามันเฉยๆอ่ะ มี Mario Kart แหละ เอาไว้เล่นได้ แต่จะเล่นแค่นั้นจริงเหรอ Zelda อะไรงี้ก็ไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้น เนี่ย พวก Zelda พวกอะไร ไอโปเกมอน ไอโปเกมอนแม่งก็เนี่ย ไม่ไหว setting โลกใหม่ไปเลยถ้าใช้โลกเดิมไม่ว้าวจริง Zelda เพลินจริง ขนาดนั้นเลยเหรอ Zelda ถ้ามาริโอยังโอเค แต่ถ้าเป็นโปเกมอนโปเกมอน ZA ไงเห็นแล้วก็ง่วง ถ้าให้เล่นเกมเนี้ย เล่น Palworld ดีกว่ามันกว่าเยอะ <laughs> เนี่ย แล้วดูภาพมันดี ดูภาพมันดี ดูดูดูดิดูดิ ภาพมันยังแบบริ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 บเป็นคลื่นๆอยู่เลยตรงเนี้ย แล้วแต่คนชอบเฮ้ยแต่นี่ชอบโปเกมอนนะเว้ย แต่เกมในปี 2025 เกมในปี 2025 มันควรจะดีกว่านี้ป่าวะ คือคน อันนี้คือไม่ได้ว่าอะไร แต่เหมือนคนญี่ปุ่นเขายังติดอยู่แต่กับอะไรเดิมๆอ่ะ จะโดนจีนแซงเอานะ วงการเกมอ่ะ จีนช่วงหลังก็ดีหลายเกมนะเว้ย แล้วถ้ามันยังวนอยู่กับแบบนี้มันก็เรียบร้อยเลยอะใช่โปเกมอนมันประมาณนั้นเลย มันจะมีอีกภาคหนึ่งใน Nintendo ที่ว่าอยากเล่นอะที่ว่ามันจะมีจอยเป็นโปเกบอลไว้มาขว้างเล่น เอออันนั้นอยากเล่น แต่พอคิดไปคิดมาไอ้เหี้ยกูต้องซื้อเครื่องเป็นหมื่น ซื้อเกมอีก แล้วถ้าจะเล่นออนไลน์ trade โปเกมอนกับชาวบ้าน กูก็ต้องเติมไอออนไลน์มันอีกไม่เอาดีกว่าในช่องโปเกมอนไอเกมการ์ดโปเกมอนอะไรก็มีการ์ดโปเกมอนชีวิตจริงก็เปิดเล่น แต่แบบดูดิไอ้เหี้ย2025 ภาพยังเป็นคลื่นๆอยู่เลยเนี่ย มันไม่ละเอียดอ่ะเพื่อนผมแม่งรีหา shiny ทั้งวัน เออนั่นแหละพวกนั้นแหละเพลินเว้ยมันได้เว้ยแต่คือเนี่ยคือถ้าเราอยากให้มันแบบมันเพลินๆแม่งแล้วดูเล่นแบบ real time อะอันเนี้ยมันทำให้มันคล้ายๆ Palworld อะแต่มันแบบไม่สู้อะถามว่าอยากเล่นไหมก็อยากเล่นแหละ ถ้ามีเครื่องก็อาจจะซื้อมาเล่นอยู่ดีอะอยากมีแฟนวะอยากมีแฟนแล้วซื้อ Nintendo Switch ให้แฟนอะสมมตินะ มีแฟนแล้วซื้อ Nintendo Switch ให้แฟนแล้วก็แบบว่า feel แบบเฮ้ยเธอเราขอเอามาเล่นโปเกมอนหน่อยเฮ้ยเธอเราขอมาเล่นไอ้ Dragon Blood หน่อยแป๊บๆแล้วก็ให้แฟนแม่งกดกดพวกไอ้ Animal Crossing ไงเนี่ยเล่นพวกนี้เล่นแล้วเราก็ไม่ต้องแบบจ่ายเต็มอะเราซื้อแค่เกมอย่างเดียวแล้วเครื่องก็ให้แฟนอะไรเงี้ยเออคนชอบแม่งมัวแต่หา shiny บวกปั้นตัวกูเลิก <laughs> แล้วกูจบแล้วเลิก <laughs> ไอ้เชี่ยจริงนะโปเกมอนนี่แม่งแบบหา shiny หาอะไร ปั้นตัวหา stat แจ่มๆไปตีมโคตรมันออนไลน์ก็ได้ แต่ภาคนี้มันไม่ว้าวอะอยากให้ถ้าอยากเล่นก็อยากเล่น turn-based เนี่ยเพิ่มสปงเพิ่ม speed หาแฟนครับหาแฟนหาแฟนหาแฟนที่มีเครื่องสเปคสเปคนะครับ ไม่ใช่สเปคแบบหน้าตาสเปคก็คือมี Nintendo Switch 2 ให้เล่นพอแหละ เกมก็เยอะ เนี่ย Mario Kart World อยากเล่นมากเลยนะ อันนี้คืออยากเล่นมากกูพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้ากูมีเครื่องกูซื้อแน่นอนเกมนี้ แต่คือมันว่าไม่คุ้มอะพอมานั่งคิดอะเราจะเล่นแต่ Mario Kart เกมเดียวมันไม่คุ้ม แต่เป็นคนชอบเล่นเกมที่มันเป็นอะไรเงี้ยแม่ง trigger ไม่คุ้มไม่มีคนเล่นด้วยเออหาแฟนอะสเปคก็คือมี Nintendo Switch 2 นี่เราลองคิดดูดิเราซื้อมา มีแฟนเนี่ย มีเครื่องเออเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ เล่นกับแฟนได้ สบายเนี่ย โอ้โห ดูดิ อยากเล่นน่ะอยากเล่นชิบหายเลยอ่ะแต่เป็นคนชอบอยู่แล้วไงมาริโอ มาริโอคาอะไรเงี้ยชอบอยู่แล้ว มาริโอเวิลด์ก็ได้นะเว้ย จริงๆก็อยากเล่นนะเว้ย ติดอย่างเดียวเลยคือมาริโอมาริโอกับโปเกมอนแม่ง Exclusive Nintendo ไง แม่งลองคิดดูดิถ้ามันไปอยู่กับคนอื่นแล้วให้คนอื่นทำอ่ะ โอ้โหเผลอๆแม่งแบบไปไกลกว่านี้เยอะ เกมพัฒนาขึ้นเยอะ ให้มันทันยุคทันสมัย แต่เครื่องใหม่มันแรงแล้วอาจจะได้เห็นอะไรเยอะๆเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเกมเนี้ยเครื่องใหม่เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าภาพเพิ่มอะไรเงี้ยมันได้เหมือนโปเกมอนในเมื่อกี้โปเกมอน ZA แม่งทำเหมือนตอนแบบจะเอาไว้ลงแค่ Nintendo เครื่องเก่าอย่างเดียว ไม่ได้เผื่อเครื่องใหม่ แค่เครื่องใหม่ก็แค่มี AI upscale เอา เกมดีๆก็มีแต่แค่ไม่ดังก็นั่นแหละ ก็มันจำกัดก็คือ 1 ก็คือเครื่องที่มันไม่ค่อยแรงใช่ไหมกับ 2 ก็คือเกมมัน Exclusive เฉพาะกลุ่มเออแต่คิดว่าในการมาของ Nintendo ไอ2เนี่ย คิดว่ามันน่าจะมีกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น อย่าง Fire Emblem Turn Based โคตรดี ไม่รู้จักเลยปะโอ้แค่เห็นก็อยากเล่นแล้ว Mario Kart What the fuck เกมอะไรวะแกเคทรงผมสองสีเอ้ยมัน turn based เหมือนกันดั้มเลย <laughs> แล้วเรื่องก็ทำดีแต่เสียอย่างเดียวไม่มีซับไทย นั่นแหละอุ๊ยแต่นี้ขนาดภาพ Nintendo Switch นะไหมเอ้ยหรือว่าอันนี้มันมีเครื่องอื่นด้วย มันมีเครื่องอื่นด้วยหรือเปล่าถ้า Exclusive ก็จบเลยนะ เอาเน็ตไปแล้วล่ะ ภาค3เฮาโคตรดี อะไรอ่ะ เอ้า มันหมุน Fire Emblem Exclusive อ่ะ จบละ Exclusive แหละมาทรงนี้คือ Exclusive อะไม่มีช็อปอย่างอื่นอุ้ย อะไรวะเนี่ย มีแหวน มีเวิร์ดแล้วด้วยเจ็ดเค อุ้ยเท่ ตัวละครตายแล้วตายเลย ฮะ อ๋อ ก็เหมือนกัน เอ้ย แต่กันดั้มมันก็ยังซื้อได้ แต่ตัวละครตายแล้วตายเลยเหมือนกัน ซื้อหุ่นใหม่ได้แต่คนขับไม่อยู่แล้วอ่ะกันดั้มเจดดี้กันดั้ม สงครามไงสมจริงไอ้แค่ตอนนี้ออกอะอยากได้นะเว้ย แต่มันเนี่ย8 ปีที่แล้วเนี่ย อันนี้มันเปิดมาพร้อมเครื่อง Nintendo เลยมั้ง ภาพแม่งโคตรจะแตก แม่ง 720p รอดูทรงอ่ะ ตอนนี้ก็เรื่อยๆช่วงนี้เกมก็จริงเกมก็เยอะ แต่ไม่รู้จะเล่นหา เออ อะไร
อยากจะมานั่งทำคลิปบ่นเกี่ยวกับราคาของเกมบน Switch 2 มากไปกว่านี้อีกหรอกนะ แต่เรื่อง
มันแพงเหรอ
ทำคลิป
มันแพงเหรอวะ ไหนอะไหน shop อะอือหือ อือหือ3,000ป่ะ เกือบ3,000ป่ะเนี่ย2,600ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ใช่ deluxe ป่ะ มันมี deluxe นี่ดิจิตอลอ๋อมี physical อือหืออือหือ80ดอล80ดอลอะ80เหรียญอะไอ้เหี้ย โอ้แต่ไอเกมอินาซึมะก็ประมาณนี้แหละโหแล้วเครื่องจะประมาณไหนอะเครื่องก็20,000อะแต่คิดว่าน่าจะ15,000ป่ะเครื่องอะเดี๋ยวก็ลดก็ซื้อพร้อมเครื่องไปเลยดิไอ้ bundle ที่มันแถมเกมอะถ้าเครื่องเก่าประมาณหมื่นอะของใหม่15,000นี่ไงแบบนี้เขาบอกไว้24,000 24,000 22,000อ่ะถ้าราคานี้ซื้อไหมนี่คือราคาปกติ แล้วนี่ก็ราคาบวก Mario Kart ไม่ซื้อว่ะนี่ราคาแพงกว่าเครื่อง Play 5ตอนนี้มัน Play 5ตอนนี้มัน10,000 เดียว12,000เนี่ย แต่ Pro แพง Pro เกือบ30,000เนี่ย Pro ก็คือ28,000แล้ว 4K แท้ด้วย ไม่ใช่ 4K upscale นะ อันนี้คือต่อ dock ต่ออะไร แต่ที่ถ้ามันราคานี้แม่งไม่ไหวจริง ถ้าเราจะซื้อแบบเครื่องเกมพกพามาเล่น oh my god 20,000กับเกมอีก 3,000โอ้ยไม่ไหวนะครับ แพงเกิน ไว้ให้สาวกเขาซื้อเลยคนนี้เป็นสาวกอะมีเกมอะไรเล่นหรือว่าแบบเคยมี Nintendo มาก่อน มีเกมมาก่อนแล้วก็เอามาอัปเกรดเล่นเป็น Switch 2 ได้ เออพังแล้วนะไม่ใช่สาวกเขาพังแล้วเอาจริง
บ่นเกี่ยวกับ
Exclusive หมดแหละไม่แต่เห็นว่าใครที่มีเกมเก่าพวก Zelda Pokemon อะไรเงี้ยมันก็มีซื้อแพ็คอัปเกรด หรือว่าบางทีก็เล่นแบบเหมือนเครื่อง PlayStation 4 ไป 5 เราสามารถเอาเกมเก่าๆมาเล่นแบบ AI upscale เป็น 4K ได้ อันนี้ก็มีเหมือนกัน ก็ถ้ามันซื้อเครื่องใช่ไหมมันก็มีไอ้นี่นี่ไอแท่น dock มันเนี่ย แล้วก็มีพัดลมเป่าต่อจอเข้าทีวีก็เป็น 4K แล้ว แต่มันก็เป็น 4K upscale ไงแต่มันก็แล้วแต่เนาะ คือถ้าใครสะดวกก็ไปก่อน แต่ถ้าราคานี้ไม่ไหว แต่ถ้าหมื่นคิดว่าถ้าหมื่นประมาณแบบ14,000 15,000 16,000ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่20,000ไม่เอา20,000 20,000ขึ้นไม่เอาเลย เพราะว่ากูต้องเก็บตังค์ไปซื้อเกมอีก Play 5 Pro Play 5 Pro อยู่20,000นะ อ่ะแล้วอันโอ้โห อันนี้เครื่อง 30 ปี แต่ของ From Software น่าจะเปิดนินก่อนแล้วค่อยตามมาที่อื่น โอ้ แต่เขาบอก Only นะใน PlayStation ก็เคยใช้คำว่า Only on PlayStation เหมือนกัน แต่ล่าสุดหลังๆ Play ก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ค่อย Exclusive แล้ว Exclusive 6 เดือนมากสุด กูก็เลยไอ้เหี้ยกูขายเครื่องดีกว่า กูขายเครื่องกูเล่นใน PC ดีกว่า ไม่น่าขนาดนั้น จริงๆ อยากให้มันลงหน่อยนะถ้าเกมมันดีอ่ะ คิดอยู่ว่าถ้าเกมมันดีมันไว้แต่ในเครื่อง Nintendo มันจะได้อะวะ มันชื่ออะไรนะ มันชื่อเกมว่าอะไร อะไรไอ้ Darkenblood เออ The Darkenblood ดิวทำยอด แล้วดูรูปดิโอเคโคตรจะเท่ว่าอันตราย เป็นเกมเน้น multiplayer PVP PVE What the fuck ซื้อระบบสมาชิกออนไลน์ โอ้โหเอามาสเปค อ๋อไอ้จะดูเมนดิดิ ก็คือทำเป็นเกมซื้อเครื่องซื้อเกมแล้วซื้อออนไลน์ ก็คือสมมติซื้อเครื่องมาปุ๊บ ซื้อเกมอีก3,000แล้วพอจะเล่น อ้าว เล่นไม่ได้ติด กูต้องซื้อคอนเทนต์ ต้อง subscription ออนไลน์อีก โอ้โห my god ไอ้เหี้ยอันนี้ถ้ามันมาแบบแนวนี้ก็มันไม่ต่างกับไอ้นั่นเลยนี่ ก็ไม่ต่างถ้าไม่ซื้อเล่นกับเพื่อนไม่ได้ อ๋ออันนี้ก็โอเคไม่แต่ถ้ามันบอกว่าเน้นจริง ๆ มันก็ไม่ต่างกับไอ้ Elden Ring ที่จะเข้ามาอันใหม่อ้าวอย่างนี้แม่งแบบเซ็งเลยนะเนี่ย ดีนะ ดีนะยังไม่ได้อะไรมาก พอรู้อย่างนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้ละไม่ค่อยอยากเล่นละ
เว็บไซต์ของทาง Nintendo มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์
แต่คือมอนมันน่าเล่นมากเลยดูนะเว้ย
ของคุณมิยาสกิเกี่ยวกับการสร้างเกม
คือแบบพวกบอสพวกอะไรแม่งเท่ชิบหายอะ
The Dusk Blood เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาครับ
World Setup ก็ดูดี แต่ถ้า PVE ไม่น่าสน
Move ก็ไม่พลาดที่จะเอาบทสัม
ก็น่าจะ feel แบบเนี่ยเราเจอมอนแหละ แล้วก็ co-op อะเจอคนตีกันคนกันเอง แล้วพอเจอบอสเอาคนมาช่วยอย่างเงี้ยโหถามจริง แม่งนัวเกินอย่างเงี้ยมั่วซั่วหมดโหยไอ้เชี่ยเซ็งเลยอะไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยว่ะ คือเรายังเข้าใจนะว่า Elden Ring มันเล่นกับเพื่อนได้ก็โอเค แต่ถ้าเล่นคนเดียวก็สนุกอะคือเกมแนวนี้มันเล่นคนเดียวสนุกกว่า มันท้าทายกว่า แต่คือ แม่งเซ็งเลยวะกลายเป็นว่าเซ็งเลยวะ แต่คือถ้ามันเล่นคนเดียวได้ยังเล่นคนเดียวได้ก็โอเคน่าเล่นแต่ถ้ามันลง PC จริงก็จัดเลยนะ อันนี้ไม่รอไม่รีรอชักเป้าแน่นอน มาลง
2
stream มาหิวข้าวแล้วตอนนี้จะไปหาข้าวกินว่ะไปแล้วเจอกัน